สวัสดีครับ ชื่อนายธีรบุญนาคครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายณภัทรเพชรศรีงามครับ
สวัสดีครับ ผมนายบารมีเปจิตัง พวกเราระดับชั้น ปวช 1นะครับ สาขางานยานยนต์ครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ สิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ 3 สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมครับ สิ่งประดิษฐ์ชื่อ รถไฟฟ้าพลังงานทางเลือกใหม่ครับ
ความเป็นมานะครับ เนื่องจากเทคโนโลยียานยนต์นะครับ ค่อนข้างเข้ามาในประเทศไทยอย่างแพร่หลายครับ เราจึงนำความรู้ที่เข้ามานะครับ มาดัดแปลงเป็นรถไฟฟ้าคันนี้ครับ รถไฟฟ้าคันนี้ดัดแปลงมาจากรถสกูปปี้ไอปี 2016 ซึ่งรถจากเดิมนะครับเป็นรถน้ำมันนะครับ เรามาทำการดัดแปลงโครงสร้างตัวรถและก็ติดมอเตอร์ครับ แล้วก็ทำชุดไฟใหม่ครับ เพื่อให้รถขับเคลื่อนได้ครับ เราทำมาเพื่อจุดประสงค์ของเรานะครับหนึ่งเลยครับ เราต้องการหาความประหยัดและความคุ้มค่าครับสองครับ เราทำมาเพื่อลดมลพิษและสิ่งแวดล้อมครับห้าครับ เราทำขึ้นมาเพื่อศึกษาค้นคว้าครับ
ส่วนประกอบสำคัญของรถไฟฟ้ามีดังนี้นะครับ อันนี้กล่อง controller ครับทำหน้าที่ควบคุมไฟฟ้าให้มอเตอร์ และส่วนทางด้านมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ 2,000 วัตต์ทำหน้าที่ขับเคลื่อนรถครับ และนี้แบตเตอรี่ 72 โวลต์ครับทำหน้าที่กักเก็บประจุไฟฟ้า และทางด้านนี้คือกล่องแปลงไฟ DC ครับ แปลงไฟ 72 โวลต์เป็น 12 โวลต์ และทางด้านนี้คือเบรกเกอร์ 40 แอมป์ทำหน้าที่ตัดไฟเกินนะครับ
สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องเสียบแบตก่อนนะครับ โป๊ะ แล้วเราก็ต้องสับเบรกเกอร์ครับ แล้วเราก็ต้องบิดกุญแจครับ แล้วเราก็บิดคันเร่งได้เลยครับ
นี่คือวิธีการบำรุงรักษานะครับ ขั้นตอนแรกสับสวิตช์กุญแจลงครับ ขั้นตอน2สับเบรกเกอร์ลงครับ ขั้นตอน3ถอดแบต ขั้นตอนนี้จะต้องระมัดระวังไฟฟ้าหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็วิธีการบำรุงรักษานะครับ ก็หลังจากเราถอดแบตเตอรี่หลังจากการใช้งานเสร็จแล้วก็ตรวจเช็คสภาพแบตเตอรี่ตลอดนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คกล่อง controller ตลอดว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า และที่สำคัญสุดก็ต้องมอเตอร์ครับ ตรวจเช็คมอเตอร์ตลอดว่าผิดปกติไหม
สำหรับผลสรุปการทดลองสิ่งประดิษฐ์นะครับ รถคันนี้ราคารวมทั้งหมดอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นรถตลาดทั่วไปราคาจะอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับ ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ในการชาร์จ 1 ครั้งอยู่ที่ 4 ชั่วโมงครับ ถ้าเป็นรถน้ำมันการเติม 1 ครั้งจะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีครับ ส่วนอัตราความเร็วนะครับคันนี้ 70 กิโลเมตร จะชาร์จอยู่ที่ 10-15 บาทครับ และถ้าเป็นรถน้ำมันจะอยู่ที่ 60 บาทครับ
พวกเรา3คนจากวิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้อง ขอจบการนำเสนอรถไฟฟ้าพลังงานทางเลือกใหม่เพียงเท่านี้ครับ